มาครับมาเลย มา เนี่ยคือกู ขอบคุณแล้วกันที่ให้ไปเกิดใหม่ใกล้กว่าเดิม แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยพี่เล่นแบบนี้ผมก็กลัวดิพี่ แตกไปดิพี่พี่แตกไปดิพี่แตกไปดิพี่เอาจะยิงผมหมอ หงุดหงิดมาจากคนก่อนพี่โทษที แต่มันก็เกิดใหม่ได้แหละว่ายิงหมั่นไส้กูเดิมอีกแล้วเนี่ย เขาหมั่นไส้เราแล้วเขาต้องมาแหละว่าเขาต้องมาที่เดิมแหละตอนเนี้ยเขาไม่น่าอยู่เขาจะอยู่แถวนี้แหละก็ต้องโดดมาแก้แค้นเราแหละก็น่าจะแบบว่าเอาคืนอยู่แหละเขาจะต้องเอาคืนอยู่ มา ดังนั้นคือเดี๋ยวเรารอเขาเลยเรารอเขาเรารู้ไว้แล้วยังไงมันก็ต้องมานะทุกคน นั่นไง เสียงใคร วางระเบิดไว้ก่อน <laughs> คนใหม่คนใหม่คนใหม่มาคนใหม่มา คนใหม่มา จะไปตรงไหนดี ไอ้วอลสองลูกถ้าเจอตรงนี้นี่คือโล่งมากเลยนะ ใจเย็นเราขอเอา แม่งเอ้ยบัก ZEECAT พี่จะเอาใช่ไหมพี่ คุณไอวอหมาป่า คุณจะเอาใช่ไหม ผมกลัวนะ <laughs> คุณจะมาหรือเปล่า ผมไม่มีเลือดนะคุณ คุณไม่กลัวคุณรอผมแล้วข้างหลังเข้าเหรอคุณข้างหลังมาแล้วคุณ ข้างหลังมาแล้วคุณ คุณจะเอาผมหรือเปล่าคุณไม่มีทางเลือกและคุณจะอยู่นิ่งๆผมก็ใจเย็นพอ ข้างหลังมึงก็ไม่หันมายิงมันเลยเนาะ มาครับคุณ โอ้โหคุณนี่แบบว่าใส่ชุดพรางตัวปะเนี่ยพรางตัวกับ ผนังปะเนี่ย มา ผมใจเย็นพอที่จะรอคุณเพราะผมไม่มีของอะไรเลย คุณรอผมหนีวงเลยสิ
Double kill. Triple kill.
คุณเห็นฝีมือที่ผมยิงไอ้สองตัวนั้นไหม คุณยังจะกล้าดีที่จะรอผมอยู่เหรอ คุณจะวัดความใจเย็นของผมจริงๆเหรอคุณ ไอคนนั้นมันก็จะฟาร์มของไอเสื้อแดงผมอ่านเกมได้แล้วผมก็จะยิงหัวไอเสื้อแดงแบบนิ่มๆนะทุกคนสมองแตกกะโหลกแตกชิวๆ
Quadra kill.
คุณไหมฝันดีต้นเกมที่นายยิงเราอะนายตาย2รอบแล้วแรงลบไปดิ ว่าแต่ข้างหน้านี้คุณจะใจเย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ คุณจะไม่ขยับไปไหนเลยเหรอ ไม่คุณดอกมาดิคุณดอกมาดิ ไอ้ดีโป แบน เดินทะลุมาโผล่ข้างหลัง แบนละ